พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคันเจ้าได้ดีแล้วอย่าลืมคุณพวกไผคันแม่นไผบ่พร้อมแปลงบ้านบ่หุ่งเฮืองเด้พี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีแม่ที่นักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรักทุกๆท่านครับ มื้อนี้กับผมชุมพร นามบุตรดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับขายรถตามสภาพหากินตามกันเยิ่มครับพี่น้อง มื้อนี้ผมกลับมานำเสนอ รถไถคูโบต้าครับเป็นรุ่น B นะครับรุ่นเล็กนะครับ รุ่น B2420 นะครับเป็นรถ มินิ นะครับเขาล่องอ้อย ก็ได้ นะครับ24แรงม้านะครับ เครื่องยนต์3สูบอุปกรณ์2ชิ้นนะครับมีใบดันเป็นขั้นบนนะครับ ขั้นบนนี่เหมาะ สำหรับการเข้า ในร่องอ้อยนะครับถอดง่ายนะครับ ขั้นบน อุปกรณ์ทางหลังก็เป็น ผันพวนตาสร้างนะครับเป็นผันใบ25ใบนะครับ ตราช้างมาตรงรุ่นนะครับ สีเดิมๆนะครับพี่น้อง มาบ่ทันล่างนะครับบ่ทันล่าง <laughs> นะครับยังบ่ทันได้เหลี่ยมได้ใส นะครับ เข็มไม่ ครับเลขไม่ 1,400ไม่ขึ้นอยู่แต่ว่าอาจจะเคยขาดนะครับ 1,400เอกสารครบนะครับแล้วก็นี่ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ อันนี้ยางบักม่วงนะครับยางบักม่วง ขี่ด้วงนะครับยังว่าท่านล่างครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งสดๆกัน นะครับยาง นะครับยาง3เส้นนี่ประมาณ 50% นะครับมีรอยด้วยพี่น้องครับแต่ เส้นนี้มีรอยนี่นะครับเส้นเดียวนะครับ เส้นเดียวที่มีรอยแผลนะครับ ยางหน้าเส้นนี้ใหม่นะครับใหม่ มูนั่นครับ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เบาะเดิมนะครับ ราคาอยู่ที่ 125,000 บาท นะครับ 125,000 บาทเอกสารครบนะครับ หลังคาเดิม อ่ะเอามิ้วขึ้นเบื้องนะลูก 125,000 บาทเลยครับพี่น้อง แบตออนจะน้อยนะครับ ดับเครื่องไหมดูลูก มีเสียงอันนั้นออก เพี้ยนน้อยหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเสียงวาล์ว แต่เครื่องไม่มีไอนะครับ วาล์วห่าง ดันลูก นั่น หลายเกียร์นะครับตัวนี้ <laughs> ทดลองเบิ่งทุกเกียร์ ควันบ่ขาวนะครับ น้องมิว น้องมิวดันดินเบิ่งดูลูก ตัวบินใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องอย่างแรงนะครับเครื่องอย่างแรง ตัวบินใช้งานได้ปกตินะครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ 0628255750 นะครับ 0628255750 นะครับ 125,000 บาทเอกสารครบนะครับ อุปกรณ์2ชิ้น มีเสียงว้าวดัง โทรมาหากันครับพี่น้อง 0628255750 นะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ เบิ้งไอดูลูก